สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาเอาเทคนิคการพูดเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ บอกให้ลูกหรือว่าคนรอบข้างทำอะไรสักอย่าง แต่ก็เงียบเฉย ไม่รู้ทำไม เพื่อนๆเป็นไหมคะ แนะนำใครไปแล้ว เจ้าตัวโกรธมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ สาก็เอาเทคนิคในการสื่อสารมาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ก่อนที่จะขอช่วยใครนะคะ ให้เรียกชื่อเขาก่อนค่ะ แล้วให้เขาตอบรับก่อนนะคะ ค่อยพูดค่ะ คือปัญหามันมีแบบนี้ค่ะ บางทีเนี่ย เจ้าตัวเขายังไม่รู้เลยนะ <laughs> ว่าเราคุยกับเขา อย่างเช่นลูกค่ะ บางทีเราบอกว่าเหมือนสานะ เนยไปตากผ้าไปลูก เฮ้ย นั่งไปพักหนึ่งแล้วทำไมลูกยังไม่ไป หารู้ไหมว่าลูกกำลังสนใจอยู่กับในมือถือใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ฟังเข้ามาในหัวเลย วิธีการแก้ก็คือเรียกจนเขาหันหน้ามาสบตากันก่อนนะ เนย พอเนยหันหน้ามา ว่าไงคะแม่ เดี๋ยวลูกช่วยไปตากผ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ คือต้องให้เจ้าตัวรับทราบก่อนนะคะ เคยเจอปัญหาอย่างอื่นด้วยก็คือมีคนเนี่ยค่ะ มีคนขอช่วยเรานี่แหละ แต่เขาอะไม่เรียกชื่อ เราก็ไม่รู้ตัวถูกไหมคะ นี่นี่ไปทำไอ้โน้นให้หน่อย ไปทำไอ้นี้หน่อย เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ใครใช่ไหม เราก็นั่งอยู่เฉยๆไง ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหานะคะ เรื่องเล็กๆแค่นี้มันก็สามารถทำให้เป็นปัญหาได้นะคะ เราลองเอาไปปรับดูนะคะ ก็สอง ข้อสองก็คือ สมมติว่าเราจะต้องให้คำแนะนำนะคะ หรือว่าวิจารณ์ในบางเรื่องในที่เราสามารถจะวิจารณ์ได้นะ ก็คือเราควรจะชมก่อน ชมในจุดดีนะ สมมุติว่างานชิ้นเนี้ย มันมีจุดดีอยู่แล้วแหละ ไม่มีใครทำงานแย่ในทุกเรื่อง เราชมจุดดีก่อนว่า โอ้ เธอทำงานมาได้ละเอียดดีมากเลยนะ ทีนี้พี่เพิ่มว่าถ้าเธอเพิ่มตรงนี้ก็ไปอีกหน่อยนะ งานจะยอดเยี่ยมกว่านี้อีก คุณผู้ชมฟังออกไหมคะว่า ความรู้สึกมันจะไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าก็ชมเรานะ ก็แนะนำเพิ่มเติมนิดเดียว มันจะทำให้คนฟังเนี่ยค่ะ ไม่โมโห เติมข้อสามนะคะ ข้อสามก็คือ แนะนำในหนึ่งครั้ง ขอแนะนำแค่หนึ่งเรื่องก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าโดน ไอ้นั้นก็แย่ ไอ้นี่ก็แย่ ไอ้นั้นก็ไม่ดี ตรงนั้นก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ มันจะทำให้คนที่มีจิตใจยังไม่เข้มแข็งพอนะคะ ก็จะเฟลไปเลยค่ะ ก็จะรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ ทีนี้สาก็ให้ คำแนะนำนะคะ พอดีอันนี้ไม่ได้คิดเองนะ สาไปศึกษามานะคะ จากนักพูดนะคะ เขาให้คำแนะนำไว้มารวบรวมและ
สาว
อธิบายแบ่งปันเพื่อนๆในรูปแบบของสาเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองปรับไปใช้ดูค่ะ เรื่องเล็กๆที่เรามองข้าม อาจจะก่อให้เกิดปัญหาอยู่ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ